โอ้โห
Where's the fucking tree in the image? Huh?
กำลังเล่นน้ำเพลินเลย อืม บริเวณ สวน Loxton นะคะ ติดแม่น้ำ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ติดแม่น้ำมาเรริเวอร์นะคะ โอ้ อันนี้คือ น้ำท่วม สูงมากเลย ปีหนึ่งเก้า ห้าหก เป็น ครึ่งต้นไม้ ป้ายน้ำท่วม มอแดนเน็ต ดูแม่น้ำ ปีนี้น้ำยังไม่ท่วมเลย สีน้ำก็เลย ขุ่นนิดนึง เมื่อคืนฝนตก
Catch a big fish, unless you got a fucking decent.
แม่น้ำ Yes, you can.
You got to fucking bring the fish all the way around, then you got all these snags here. One thing I don't have is a long net.
สวยๆเลยนะคะ